นี่มาชมเพื่อนๆมาดูมาดูโช้ค นี่นะครับ Profender เป็นไงเพื่อนๆข้างหลังจะเป็น Profender Monotube นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ อ่าตัวนี้คือหนึบๆเลยนุ่มๆเลยไม่โดนล้อนะครับส่วนมากรถตู้ฮุนไดเนี่ยต้องเอาสเปคที่ล้อหุบที่สุดอ่าไม่งั้นมันจะโดนประตูเวลาเปิดนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ HYUNDai H1 นะครับบอกเลยว่าทีเด็ดมากลำนี้ครับ จัดล้อยางแล้วก็โช้คนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าสเปคเป็นไงมาเพื่อนๆมาชมกัน ก็อันดับแรกนะครับลูกค้ามาจัดโช้ค Profender นะครับนี่มาชมเพื่อนๆมาดูมาดูโช้ค นี่นะครับ Profender เป็นไงเพื่อนๆนี่เลยหน้าเป็น Queen Series นะครับปรับ สิบหก ระดับนะครับลูกค้าตั้งใจมาจัดโช้คก่อนล้อยางเขายังไม่ได้มอง จัดโช้คหน้าเป็น Queen Series Profender นะครับข้างหลังมาดูโช้คหลังก่อนมาเดี๋ยวรีวิวทีละอย่างนะเพื่อนๆข้างหลังจะเป็น Profender Monotube นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ อ่าตัวนี้คือหนึบๆเลยนุ่มๆเลยรถตู้เนี่ยตอนนี้กำลังนิยมใช้มากนะครับ Commuter ได้ตัวตู้ตัวไหนมีทุกรุ่นนะครับสนสนใจมาได้เลยนะครับแล้วก็มาโดนล้อล้อยางนี่ ที่เด็ดคือนี่ ตอนแรกลูกค้าตั้งใจเปลี่ยนโช้คล้อเดิมผมว่าเฮ้ยพี่ยางมันปีสิบเก้าแล้วมันเก่าแล้วเราก็เลยจัดชุดโปรโมชั่นให้พี่เลยล้อเป็น ชอบแบรนด์ เอ็น ไฟว์ นะครับ เอส อาร์ ตัวนี้เป็นล้อ เอ็ม เค ครับล้อเบานะครับแล้วก็ยางเป็นโอตานิอ่าสปิก สองสองห้า ห้าสิบ สิบแปดคือไม่อยากติดประตูประตูนี่แบบพอดีเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ชมไม่โดนล้อนะครับส่วนมากรถตู้ฮุนไดเนี่ยต้องเอาสเปคที่ล้อหุบที่สุดอ่าไม่งั้นมันจะโดนประตูเวลาเปิดนะครับตัวนี้ไม่โดนนะเพื่อนๆจับว่าสุดยอดเลยสนใจมาได้เลยนะครับ ล้อหน้าก็สเปคเดียวกันครับสิบแปด แปดนิ้วครึ่งอ่าแปดนิ้วครึ่งหน้าหลังสลับยางได้เลยเบอร์สเปคเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นไงเพื่อนๆสาวกรถตู้ฮุนไดนะครับ H1 นะครับถ้าอยากสนใจล้อยางโช้คก็มาที่ร้านได้เลยนะครับ รับประกันว่าจบแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเรื่องราคาผมจัดให้ตามงบเลยครับเดี๋ยวมาดูประตูไม่เชื่อมาดูแหมมาดูเลยมาดูเลยไม่โดนนะเพื่อนๆเป็นไง เย็ด เป็นไง ห่างเพียงแค่หนึ่งเซนครับแต่ว่าไม่โดนจบเลยเป็นไง very good ฮะจบ สวยๆเลย บางคนรถตู้ฮุนไดเนี่ย H1 เขาจะกังวลเรื่องประตูมาติดล้อแต่สเปคนี้ไม่โดนครับ สวยเลย อ๋อยังไงก็ฝากผลงานนี้ด้วยนะครับมีอะไรก็เข้ามาได้เลยรถเก๋งรถกระบะรถตู้จัดทรงมีให้ครบครับย้ายตรงนี้เนี่ยมีครบครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้รีวิวรถอะไรบอกได้เลยไปบ๊ายบายสวัสดีครับ